สวัสดีพี่น้องเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านค่ะ มาพบกับข่าวสารของทีมรักกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ที่แอดมินจะได้นำมาฝากผ่านทางช่อง YouTube แห่งนี้เป็นประจำค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ข่าวแรกของวันนี้ที่แอดมินได้นำมาฝากนะคะ ก็เป็นข่าวดีของแฟนๆเรือใบสีฟ้า เมื่อล่าสุดทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้ว ว่าทางสโมสรได้ถอนตัวออกจากรายการแข่งขันซุปเปอร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยสโมสรก็ได้ประกาศผ่านแถลงการณ์จากสโมสรเพียงสั้นๆว่า สโมสรแมนซิตี้ขอยืนยันว่าได้ดำเนินการตามขั้นตอนอย่างเป็นทางการ เพื่อถอนตัวออกจากกลุ่มพัฒนาแผนการสำหรับยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเรียบร้อยแล้วในเวลานี้จากแถลงการณ์นี้นะคะทำเอาบรรดาเหล่าแฟนบอลเรือใบสีฟ้าในต่างประเทศนั้น แม้กระทั่งนักเตะเองก็ต่างไปคอมเมนต์ยินดี และก็ขอขอบคุณสโมสรที่รับฟังเสียงและให้ความสำคัญกับแฟนบอลของตนเองค่ะและนอกจากแมนซิตี้แล้วนะคะ ในตอนนี้ทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชลซี ลิเวอร์พูล แมนยู อาร์เซนอล สเปอร์ ก็ต่างก็ได้ถอนตัวออกจากรายการซุปเปอร์ลีกเรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ และหลังจากที่บิ๊กซิกแห่งพรีเมียร์ลีกได้ประกาศถอนตัวออกจากซุปเปอร์ลีกได้ไม่นานนั้น ทางซุปเปอร์ลีกเองนะคะ ก็เตรียมยื่นฟ้อง หก ทีมพรีเมียร์ลีกที่ถอนตัวออกไป เรื่องมันยังไม่จบง่ายๆนะคะ เมื่อโจเซฟ เพเดรล นักข่าวชาวสเปนนะคะ ก็ได้รายงานว่าทางซุปเปอร์ลีกเตรียมที่จะดำเนินการยื่นฟ้องร้องต่อสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้และอีก ห้า บิ๊กทีมในพรีเมียร์ลีกที่ขอถอนตัวออกจากรายการนี้นะคะ ก็ต้องตามลุ้นกันต่อไปนะคะ มาถึงข่าวต่อไปนะคะ แฟนๆเรือใบสีฟ้า เมื่อ ESL นะคะ แถลงไปต่อแน่ แต่ขอทบทวนโปรเจกต์หลัง หก บิ๊กอังกฤษถอนตัวค่ะ ล่าสุดซุปเปอร์ลีกได้ออกมาเคลื่อนไหวแถลงการอย่างเป็นทางการแล้ว โดยยืนยันว่าจะมีการทบทวนขั้นตอนของโปรเจกต์ใหม่อีกครั้ง และยังคงตั้งเป้าหมายในเรื่องของการจัดสรรรายได้ที่เท่าเทียมกันเช่นเดิม ซึ่งพอหลังจากบิ๊กซิกได้ถอนตัวแล้ว ล่าสุดทางซุปเปอร์ลีกเองก็ได้แถลงการออกมาอย่างเป็นทางการเช่นกันว่าทางยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกเชื่อว่าสถานภาพของฟุตบอลยุโรปต้องมีการเปลี่ยนแปลง เราได้เสนอรายการแข่งขันของฟุตบอลยุโรปขึ้นมาใหม่ เพราะระบบที่มีอยู่นั้นไม่มีประสิทธิภาพ ข้อเสนอของพวกเรามุ่งหวังให้มีการอนุญาตให้กีฬาฟุตบอลนี้พัฒนาขึ้นไป ในขณะที่ยังคงมีการสร้างสรรค์ทรัพยากร และความมั่นคงสำหรับระบบพีระมิดฟุตบอลทั้งหมด รวมถึงการช่วยเหลือปัญหาเรื่องการเงินของชุมชนฟุตบอลทั้งหมดจากผลกระทบของวิกฤตไวรัสโคโรนานอกจากนั้นมันยังจะเป็นการจัดสรรรายได้ที่เท่าเทียมกันให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในแวดวงของฟุตบอล อย่างไรก็ตาม แม้จะมีการแถลงแยกตัวออกของหลายสโมสรของอังกฤษที่ถูกบังคับให้ตัดสินใจ จากแรงกดดันภายนอก เรายังคงเชื่อว่าข้อเสนอของพวกเราสอดคล้องกับกฎและระเบียบบังคับของสหภาพยุโรป จากการที่วันนี้มีการตัดสินโดยศาลเพื่อปกป้องซุปเปอร์ลีกจากการกระทำของบุคคลภายนอก จากสถานการณ์ปัจจุบันพวกเราพิจารณาขั้นตอนที่เหมาะสมที่สุดเพื่อปรับปรุงรูปแบบของโปรเจกต์และยังคงพึงรำลึกอยู่เสมอว่าเป้าหมายคือการนำเสนอประสบการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับแฟนบอลไปพร้อมกับการจัดสรรรายได้อย่างเท่าเทียมเพื่อชุมชนฟุตบอลทั้งหมดค่ะ ซึ่งจากข่าวนะคะซุปเปอร์ลีกก็ยังไม่หยุดยั้งเพียงเท่านี้ แต่ว่าจะได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเพื่อที่จะให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ข่าวต่อไปนะคะ หลังจากที่ประกาศอย่างเป็นทางการที่จะถอนตัวออกจากรายการซุปเปอร์ลีกของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ปรากฏว่าล่าสุดอเล็กซานเดอร์ เซเฟริน ประธานของยูฟ่าก็ได้ออกมากล่าวแสดงความยินดีถึงการตัดสินใจของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทันทีค่ะ โดยเซเฟรินได้กล่าวว่าผมยินดีต้อนรับซิตี้สู่ครอบครัวฟุตบอลยุโรป พวกเขาแสดงให้เห็นถึงความหลักแหลมอย่างยิ่งในการรับฟังเสียงทั้งหลาย ส่วนใหญ่แล้วคือแฟนบอลของพวกเขาที่บ่งบอกถึงประโยชน์สำคัญที่ระบบในปัจจุบันมีต่อฟุตบอลยุโรป จากทีมที่คว้าชัยชนะในแชมเปี้ยนลีกนัดชิง ไปจนถึงนักเตะเยาวชนที่ลงซ้อมหนแรกในสโมสรระดับรากหญ้า อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ในที่ประชุมของยูฟ่าต้องใช้ความกล้าหาญในการยอมรับความผิดพลาด แต่ผมไม่เคยกังขาว่าพวกเขามีทักษะและ common sense ในการตัดสินใจ ซิตี้เป็นสิ่งสำคัญของฟุตบอลอย่างแท้จริง และผมยินดีที่จะได้ร่วมงานกับพวกเขาเพื่ออนาคตของฟุตบอลยุโรปที่ดีกว่านี้ต่อไปค่ะ ท่านประธานยูฟ่าก็ได้กล่าวไว้เช่นนี้นะคะ ซึ่งแอดมินเองก็ได้ทราบข่าวมาว่าทางยูฟ่าเองก็จะเพิ่มเงินให้กับแต่ละสโมสรที่ลงแข่งในรายการนี้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะคะ ก็มาถึงข่าวสุดท้ายนะคะ เป็นข่าวของตำนานเรือใบสีฟ้าที่เพิ่งจะประกาศอำลาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้เซอร์คิโอ อเกโรกุลนั่นเองค่ะซึ่งมีข่าวออกมาจากสื่อสเปนประจำท้องถิ่นของกาตาลันอย่าง บี ที วี eSport นะคะ ก็ได้รายงานมาว่ากุนอาเกโรนั้นได้แจ้งให้กับครอบครัวและเพื่อนๆของเขาให้ทราบล่วงหน้าแล้วว่ากำลังจะย้ายไปเล่นกับลีโอเนลเมสซี่ที่บาร์เซโลนาด้วยสัญญาสองปีด้วยกัน ทั้งนี้เชลซีเองก็ติดต่อสนใจที่จะคว้ากุนไปร่วมทีม แต่เจ้าตัวก็ได้ทำการตกลงไปกับทีมดังจากสเปนไว้แล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับกุนอาเกโรฮีโร่ เก้าสิบสามจุดสองศูนย์ ของเรานะคะ ที่จะได้ไปเล่นกับเพื่อนซีอย่างลีโอเนลเมสซี่ ซึ่งทางพวกเราก็จะยังคงคิดถึงกุนเสมอ แล้วก็เฝ้าดูผลงานและความสำเร็จของกุนต่อไปค่ะ เพราะสิ่งดีๆที่คุณทำไว้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้แห่งนี้มันมากมายจริงๆค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ และก่อนที่จะจากกันไปใน อี พี นี้นะคะ แอดมินก็มีภาพหลุดชุดแข่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง มาฝากแฟนๆเรือใบสีฟ้ากันค่ะ โดยเป็นภาพหลุดที่มาจากเว็บไซต์ดังอย่าง Footy Headline โดยชุดแข่งใหม่นี้ที่คอเสื้อนะคะ ก็จะมีเลข เก้าสิบสามจุดสองศูนย์ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณอาเกโรยิงประตูชัยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกได้สำเร็จเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีของเจ้าตัวกับทางสโมสรนั่นเองค่ะ เห็นแบบนี้แล้วเหล่าบรรดาสาวกเรือใบสีฟ้าอย่างเราๆก็คงจะต้องเก็บตังค์กันละค่ะ เพื่อหาซื้อชุดแข่งใหม่ในฤดูกาลหน้า อุดหนุนสินค้าของทางสโมสร แล้วก็ยังได้เก็บเสื้อที่เป็นตัวแทนของกุนอาเกโรอีกด้วยค่ะ แบรนด์เสื้อก็ยังคงเป็นพูม่าเช่นเดิมค่ะ เพื่อนๆเรือใบสีฟ้าถูกใจกันไหมสำหรับชุดแข่งเหย้าในฤดูกาลหน้าค่ะ สำหรับข่าวสารประจำวันที่แอดมินได้นำมาฝากในวันนี้ หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจแฟนๆเรือใบสีฟ้ากันบ้างนะคะ มาคอมเมนต์พูดคุยตลอดจนให้คำแนะนำกับทางแอดมินได้นะคะ และแอดมินจะคอยไปตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับ อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ และหากจำเป็นที่จะต้องออกนอกบ้าน อย่าลืมสวมแมสและพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยทุกครั้งนะคะ เพื่อตัวเรา เพื่อคนที่เรารัก เพื่อสังคมค่ะ เราจะรอดไปด้วยกัน สำหรับ อี พี นี้ แอดมินก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ